จริงองค์ความรู้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงในตัวพวกเราเนี่ยมันเยอะมากใช่ไหมคะ ว่าเราจะสามารถทำถอดออกมาเป็นนวัตกรรมได้อย่างไรนะคะอันนี้เดี๋ยวมูลนิธิก็ก็จะรับไปคิดนะคะแล้วก็ดูซิว่าแล้วเราจะจัดกระบวนการอะไรได้ยังไงไหมเพื่อที่จะถอดสิ่งต่างๆที่มีอยู่ออกมาเพราะเพราะมันได้หลายเรื่องได้ทั้งขยายผล แล้วก็ได้ทั้งหลักคิดที่ คือนอกจากขยายผลในประเทศไทยแล้วเนี่ยมันสามารถขยายสู่อาเซียนอย่างอย่างที่ท่านผอ.สมนึกว่านะคะเดี๋ยวเราก็ลองดูว่าเราจะสามารถทำเรื่องนี้เนี่ยได้ยังไงกันนะคะก็จริงๆแล้วเราก็ฟังดูแล้วเราก็อย่างที่ท่านผอ.สมนึกเนี่ยสรุปเนี่ยจริงๆมูลนิธิอาจจะไม่ต้องสรุปอะไรเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเราก็มองเห็นแล้วว่า ศูนย์การเรียนรู้ของเราต่างๆเนี่ยก็มีการ พูดถึงในเรื่องของกลไกในการขับเคลื่อนต่างๆนะคะตั้งแต่มีครูแกนนำมีครู ให้ความรู้นะคะทีมให้ความรู้ทีมแกนนำทีมติดตามทีมนิเทศนะคะไปจนถึงกระทั่งมีคุณครูใหม่เมื่อไหร่มาเราก็เสริมเติมองค์ความรู้นะคะเราก็นิเทศติดตามแล้วเราก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเป็นระยะระยะใช่ไหมคะมีเรื่องของกระตุ้นมีกิจกรรมต่างๆในการกระตุ้น เพื่อนครูด้วยกันมีกิจกรรมกระตุ้นนักเรียนนะคะกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยก็ก็ช่วยได้ไปจนถึงกระทั่งติดใจที่เรื่องของเอกลักษณ์ของโรงเรียนใช่ไหมคะทำซ้ำๆนึกถึงที่ท่านผอ.วีนาพูดว่า เอ่อเคยเคยเคยได้คุยแล้วท่านผอ.วีนาก็บอกว่าศูนย์การเรียนรู้ของเราทุกศูนย์เนี่ยน่าจะต้องมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ของตัวเองนะ แล้วตอบโจทย์ได้ว่านำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยในการพัฒนาของตัวเองเนี่ยมาได้ยังไงนะคะอันนี้ก็ก็เป็นเป็นเป็นหนึ่งเรื่องในในคำเปรยของท่านนะคะ ในเรื่องของชวนครูชวนเด็กวิเคราะห์ตนเองในแต่ละวันแล้วมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะคะถ้าเราทำกันจนเป็นกิจวัตร แล้วเนี่ยมันก็น่าจะสร้าง สร้างความต่อเนื่องในการทำงานแล้วก็ความเข้าใจที่มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ครูเก่าสอนครูใหม่สร้างแล้วก็สร้างวิถีพอเพียงในระบบนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจเพราะเรามีระบบมีอะไรอยู่แล้วเราก็แค่เอาหลักปรัชญาเข้าไปใช้เข้าไปทำอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการสร้างความตระหนักสร้างความศรัทธาให้เห็นประโยชน์ในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ว่าใช้แล้วมันเกิดประโยชน์ต่อตัวเองยังไงซึ่งเราก็ประจักษ์แล้วถ้าเราทำให้คนอื่นที่เข้ามาร่วมกระบวนการกับเราประจักษ์เขาเราก็จะได้เครือข่ายอีกเยอะแยะนะคะอันนี้ก็ในเรื่องของการสร้างความ ยั่งยืนให้กับตัวเองซึ่งก็คิดว่าเราเนี่ยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็มีความเชื่อมั่นอย่างท่านผอ.
สมนึกนะคะหรือว่าเชื่อว่าผอ.หลายๆท่านเนี่ยก็คงจะมีความเชื่อมั่นพร้อมๆกันเพราะว่าเห็นท่านผอ.ใหม่เองก็ขันแข็งแล้วก็มีนโยบายสอดสอดรับที่ที่ชัดเจนนะคะ ส่วนในเรื่องของการขยายเครือข่ายมูลนิธิดีใจมากค่ะที่หลายๆโรงเรียนเนี่ยพูดถึงเครือข่ายออนไลน์นะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ย โลกในอนาคตของเราหรือว่า สิ่งที่จะทำให้เราติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ ประหยัดนะคะ ก็คือโลกออนไลน์เนี่ยว่าเอ๊ะเราทำยังไงนะเราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในนี้ได้นะคะซึ่งมูลนิธิก็ก็พยายามจะพัฒนาต่อไปนะคะขอฝากไว้นิดนึงว่าถ้าเราชวนเขียนกันบล็อกกันเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์เยอะนะคะในเรื่องของข้อมูลข่าวสารค่ะ แล้วก็ ในเรื่องของ การดูงานใช่ไหมคะกระบวนการจัดการดูงาน ของตัวศูนย์การเรียนรู้เองเนี่ยว่ามีกระบวนการยังไงคนจะมาดูเนี่ยเราจะมีหลักสูตรอะไรในการจัดกระบวนการให้เด็กหรือเรามีหลักสูตรอะไรที่เราไปขยายผลเชื่อว่าเท่าที่พบหลายๆศูนย์เนี่ยค่ะมีหลักสูตรของตัวเองกันแทบทั้งนั้นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวมูลนิธิก็อยากจะพยายาม ขอ รวบรวมนะคะทำเป็นฐานข้อมูลให้กับพวกเรากันเองนะคะเพราะมูลนิธิเนี่ยมีการบ้านหลายเรื่องนะคะตั้งแต่เรื่องวิธีการขยายผล ตั้งแต่เรื่องการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ดูงานของพวกเรากันเองนะคะตั้งแต่การ ในเรื่องของผลิตสื่อเอกสารต่างๆนะคะซึ่งสื่อเอกสารเนี่ยไม่ไม่ไม่ลำบาก แต่ละโรงเรียนสามารถขอมาได้เลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจค่ะพูดถึงเครือข่ายขยายผลสู่ชุมชนนะคะสู่กรรมการสถานศึกษาอันนี้ก็จะตอบความยั่งยืนของหลายๆโรงเรียนได้ได้ได้มากทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการสร้างเครือข่ายนะคะ แล้วก็ สำหรับบทบาทของมูลนิธิเนี่ยก็อย่างอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะหลายๆท่าน ก็พูดถึงในเรื่องของการ แสดงผลงานจัดเวทีแสดงผลงานใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยก็คิดว่าเราเราก็คงจะทำทำอยู่นะคะเพราะว่าหลังจากที่เราไปทำงานต่างๆแล้วเนี่ยเรามีการมาแสดงผลงานมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็การทำให้มันยกระดับไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็คิดว่าเราน่าจะทำได้อยู่นะคะเอาเป็นว่าเรารับสิ่งต่างๆแล้วเราก็จะไปดูซิว่าปีหน้าเราจะก้าว ไปด้วยกันได้อย่างไรนะคะค่ะก็อยากจะต้องขอขอบคุณ อาจารย์ทุกๆท่านเลยนะคะท่านผอ.ท่านผู้บริหารใหม่ท่านผู้บริหารเก่าที่ร่วมกันขับเคลื่อนนะคะ